อาคารีวิวยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก รถยนต์คอมแพคแฮชแบ็คแห่งอนาคตที่ไม่ใช่เพียงรถเล็กธรรมดา แต่ถูกออกแบบให้เป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ ที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทาง ความสะดวกสบายและไลฟ์สไตล์ใหม่ของผู้ใช้ยุคดิจิทัล Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ถูกสร้างขึ้นด้วยแนวคิด Smart Living Mobility ซึ่งหมายความว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นพื้นที่ใช้ชีวิตที่ครบวงจร ภายในถูกออกแบบใหม่หมดให้มีทั้งห้องโดยสารที่ล้ำสมัย ห้องนอนที่พับเก็บได้ห้องน้ำขนาดกระทัดรัดและห้องคนขับที่จัดเต็มเทคโนโลยี เริ่มจากการก้าวเข้ามาภายใน Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก คุณจะพบกับบรรยากาศที่แตกต่างไปจากเดิม เบาะนั่งถูกออกแบบด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ตัดด้วยเส้นด้ายสีแดงให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียมไปพร้อมกัน พื้นที่ตอนหน้ามีหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่แบบ Full Touchscreen เชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่ช่วยผู้ขับในทุกการเดินทาง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือการออกแบบพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงได้ เมื่อคุณกดปุ่มเดียวเบาะหลังสามารถพับราบกลายเป็นเตียงนอนสำหรับการเดินทางไกล ระบบไฟ แอล อี ดี Ambient Light รอบห้องโดยสารสามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ ไม่ว่าจะต้องการบรรยากาศผ่อนคลาย โรแมนติกหรือพลังงานสดใสทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ผู้โดยสารทุกวัย ในส่วนของห้องนอนที่ติดตั้งอยู่ด้านหลัง ถึงแม้รถจะมีขนาดกระทัดรัดแต่ซูซูกิใช้เทคโนโลยี Space Management ที่ชาญฉลาดเตียงสามารถกางออกได้ยาวสำหรับสองคน มีหมอนและที่นอนเสริมที่พับเก็บอยู่ในตู้ด้านข้าง ระบบปรับอากาศถูกซ่อนอยู่ใต้เบาะเพื่อให้ความเย็นสบายทั่วถึง แม้จะพักผ่อนอยู่บนถนนคุณก็จะรู้สึกเหมือนนอนอยู่ในห้องพักที่โรงแรม และสิ่งที่ทำให้ผู้คนตื่นเต้นมากที่สุดคือการมี ห้องน้ำขนาดเล็ก ภายในรถซึ่งถือเป็นนวัตกรรมใหม่ในรถคอมแพค ห้องน้ำนี้ถูกซ่อนอยู่ในตู้ด้านหลัง มีระบบชักโครกแบบ smart vacuum คล้ายกับที่ใช้ในเครื่องบินใช้น้ำเพียงเล็กน้อยแต่สะอาดและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีฝักบัวอาบน้ำขนาดกระทัดรัดที่สามารถกางออกได้สำหรับการใช้งานในระหว่างการเดินทางไกล มาถึงห้องคนขับ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับประสบการณ์ใหม่ทั้งหมด พวงมาลัยถูกออกแบบให้เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน สามารถควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากการขับ หน้าจอ เอช ยู ดี Head Up Display ฉายข้อมูลที่สำคัญขึ้นกระจกหน้า ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเส้นทางจากระบบนำทางหรือแม้กระทั่งสัญญาณเตือนเพื่อความปลอดภัย ระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวภายในรถสามารถสั่งงานด้วยเสียง เช่น เปิดเพลง ปรับอุณหภูมิ หรือค้นหาสถานีชาร์จไฟฟ้าใกล้ที่สุด ทำให้การขับขี่กลายเป็นเรื่องสะดวกสบายและสนุกมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อัจฉริยะอื่นๆ อย่างเต็มรูปแบบ การออกแบบในภาพรวมยังคงรักษาความเป็น Swift ที่กระทัดรัดคล่องตัวเหมาะกับการขับขี่ในเมืองแต่มีการเติมเต็มด้วยฟังก์ชันที่ไม่เคยมีมาก่อนในรถเล็กคันใดมาก่อน จุดเด่นอย่างหนึ่งคือหลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟที่เปิดกว้างมอบวิวทิวทัศน์ระหว่างการเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนได้อย่างสวยงาม ระบบความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดามีทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันระบบเบรกอัตโนมัติและโหมดขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถผ่อนคลายได้ในบางสถานการณ์ โดยเฉพาะการจราจรติดขัดหรือการขับทางไกล Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับการเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ใหม่ ผู้ใช้สามารถใช้รถคันนี้ทั้งขับไปทำงาน นอนพักระหว่างทริปหรือแม้กระทั่งใช้เป็นบ้านพักเคลื่อนที่สำหรับการท่องเที่ยวระยะยาว ด้วยราคาที่คาดว่าจะไม่สูงเกินเอื้อม Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก อาจเป็นคำตอบของคนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถเล็ก ประหยัดคล่องตัวแต่ยังอยากมีความหรูหราและสะดวกสบายครบครัน นี่คือทั้งหมดของรีวิวในวันนี้ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับคำจำกัดความของคำว่า รถเล็ก ไปอีกขั้นกลายเป็นบ้านเคลื่อนที่ขนาดกระทัดรัดที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ อาคารีวิวยินดีต้อนรับกลับมาขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป